ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ ผ้ากฐินทานกับทั้งผ้าอานิสังสบริวารทั้งปวงนี้ เป็นของคุณพ่ออานนท์ คุณแม่มณีจันทร์สงคังพร้อมวัดพระธรรมกายน้อมนำมา และชาวบ้านหนองแกมนโนนพริก ผู้ประกอบด้วยศรัทธาอุตสาหะพร้อมเพรียงกันนำมาถวาย แด่พระภิกษุสงฆ์ผู้อยู่จำพรรษาล้นไตรมาสในอาวาสนี้ ก็แลผ้ากฐินทานนี้เป็นของบริสุทธิ์ ดุจเลื่อนลอยมาโดยนภาอากาศแล้วแลตกลงในที่ประชุมสงฆ์จะได้จำเพาะเจาะจงลงว่า เป็นของภิกษุรูปใดรูปหนึ่งก่อนนั้นก็หาไม่ได้ มีพระบรมพุทธานุญาตไว้ว่า ให้พระสงฆ์ทั้งปวงยอมอนุญาตให้แก่ภิกษุรูปหนึ่ง เพื่อกระทำซึ่งกฐินถารากิจ ตามบรมพุทธานุญาตและมีคำพระอรรถกถาจารย์ผู้รู้บรมพุทธาธิบายสังวรรณนาไว้ว่า ภิกษุรูปใดประกอบด้วยศีลสุตาธิคุณ มีสติปัญญาสามารถรู้ธรรม8ประการ มีภพกิจเป็นต้น ภิกษุรูปนั้นจึงสมควรที่จะทำกฐินถารากิจตามบรมพุทธานุญาตได้ บัดนี้พระสงฆ์ทั้งปวง เห็นสมควรแก่ภิกษุรูปใด จงพร้อมกันยอมอนุญาตให้แก่ภิกษุรูปนั้นเถิด
ผ้ากฐินทานกับทั้งผ้าอนิสังสบริวารทั้งปวงนี้ ข้าพเจ้าพิจารณาเห็นสมควรแก่ พระอาจารย์เนตร ยุตตสีโลเป็นผู้มีสติปัญญาสามารถเพื่อกระทำกฐินถารกิจ ให้ถูกต้องตามพระบรมพุทธานุญาตได้ ถ้าภิกษุรูปใด เห็นไม่สมควรจงทักท้วงขึ้นท่ามกลางระหว่างสงฆ์ ถ้าเห็นสมควรแล้วไซ จงให้สัทสัญญาณสาธุการพร้อมเพรียงกันเถิด
สาธุ
บ่เอาสองอันบ่เอา
อืม
มันน้อยโพด
อืมน้อยโพดแม่นบ่
นี่ดาลีมานี่แหม
13,000พู้นเดะ
บ่มันน้อยโพด
บ่ บ่น้อยปานใดดอก13,000ถือว่าหลายเติบอยู่
โอ้ งานอะไรกัน
อืม
ฮะ
จ้าสาธุสาธุ บ่หลายดอกซองเดียว
ครับ
<chuckles> คันมันเหลือก็เอามาก็ได้ <chuckles>
ไป ถวายเลยไปออกผู้ใดได้บูชาปัจจัยถวายเลยเด้อถวายได้หมดเลยเด้อ
อืม
ยาวเหยียดไปเลยเด้อ
อืม อืม
ถวายองค์ไหนก็ได้เด้ใกล้องค์ไหนถวายองค์นั้นบ่ต้องมีย่างสับข้างสับขวา
อืม
องค์ไหนก็ได้เด้อ
จ้าใส่นี่ล่ะแม่จ้าจ้าวางนี่ล่ะจ้าสาธุ
มา ได้
จ้าสาธุสาธุจ้า
ถวายได้เด้อเอาเด้อเอารับแล้ว
จ้าสาธุสาธุ
โอ้ถวายปัจจัยพิเศษ
จ้าสาธุ
เจ๊จันถวายพิเศษ
จ้าจ้าสาธุสาธุ
ถวายเลยไม่ออกอันปัจจัยผู้เจ้าบูชาน่ะองค์ไหนก็ได้นี่บนไม่องค์นี้องค์ไหนก็ได้นี่เง่าเง่าไปเลยแบบทั้งเพื่อนนะ
จ้าสาธุสาธุ
ตีว่าเป็นพากฐินเหมือนแต่ละความสำคัญมันอยู่ตรงพาละ
จ้า
ทอดกฐินก็คือตัวสำคัญที่สุดได้นี่ผ้ากฐิน อันดับหนึ่งเลยคือผ้ากฐินนะ อันดับสองขาดไม่ได้คือปัจจัยุ
จ้าจ้าจ้าสาธุสาธ
อันหลักอีหลีก็คือผ้ากฐิน ผ้ากฐินนี่แม่นเลยล่ะของแท้เลยนี่ ของเสริมออกมา แต่คือบำรุงศาสนาก็คือปัจจัยตัวเงินนั่นแหละ
จ้า จ้าสาธุสาธ
บ่มีเงินมันสิเฮ็ดุสิสร้างยังได้หรือ
จ้า
แต่ว่าผ้านี่คือเริ่มแรกนี่ดีล่ะผ้านี่เริ่มแรกเด้ผ้ากฐินเด้นี่ เป็นผ้ากฐินได้ทุกคนทุกคนนั่นล่ะได้ต้องกันเบิดนะกฐินสามัคคีต้องเอาเอิ้น
จ้าโยมแม่จ้าจ้าจ้าสาธุสาธ
กฐินสามัคคีกฐินใหญ่เนาะ
ุจ้าสาธุ
คนนะเดี๋ยวยก
<clears throat>